อ้าวไปเลยเหรอ โคตรทิ้งอะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะวันนี้เราเดินทางมา2 ชั่วโมงขายหมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณนะคะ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  ก็จริงๆอะเบสอะไม่รู้โบ๊ทไปหรือยังคือเบสอะมีแผนจะซื้อรถให้โบ๊ทเพราะว่าปีนี้โบ๊ทจะ <coughs> ขออภัยปีนี้โบ๊ทจะอายุครบ18 ปีนะคะซึ่งก็สามารถขับรถได้แล้วซึ่งเบสก็เลยแบบเอาเรื่องรถมาแบบบอกน้องว่าต้องขายของให้หมดนะไม่งั้นไม่ได้รถอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่าทำงานได้เงินแล้วก็จะได้ของที่อยากได้ซึ่งรถที่จะออกจะเป็นรุ่นอะไรยี่ห้อไหนก็รอติดตามนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้เบสก็ดูให้อยู่ ไม่แน่ใจว่าต้องจองหรือเปล่าหรือยังไงแต่ไม่บอกแล้วกันว่ารุ่นไหนให้ทุกคนรอดูพร้อมกัน เฮ้ยหมดแล้วอ่ะ หมดเกลี้ยง ขอบคุณค่ะ มาทีไรก็หมดโต๊ะ ดีใจอ่ะ เราจะไปเลยไหม หรือเราจะคุยเล่น หรือเราจะ ใดๆ ระหว่างนี้เรา เก็บอันนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรเก็บของแล้วก็อันนี้ไปด้วย แนนเก็บ คุยก่อน <coughs> ได้เดี๋ยวคุยสักครึ่งชั่วโมงนิดๆโอ้ยขายหมดแล้วอุ้ยขายหมดแล้วเย้เย้เย้หนูขายหมดวันนี้หนูขายของหมดเกลี้ยงเลยเย้เย้เย้ happy happy สุดๆกับการขายของขายคือขายทีไรก็หมดไง ขอบคุณนะคะ happy เวอร์ ขายของหมด <laughs> อยากฟังเพลงอะไรไหมคะเต้นกันไหมคะเดี๋ยวให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง ตะกร้าออกยังอ่ะ ตะกร้าออกแล้ว หนูจะอยู่กับทุกคนต่อครึ่งชั่วโมงให้ถามอะไรก็ได้เพราะว่าวันนี้ทุกคนซื้อของหมด หนูจะตอบคำถาม เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคน เปิดเพลงดีกว่า อารมณ์ดีขายของหมด
Special edition and your AI couldn't copy.
อารมณ์ดีปะ
I'm even closer to fit in I'm on this hot key. No, I'm not thinking about no exes, no, they miss me. I got the whole room spinning like it's gypsy. Take it to the chorus. Ooh, wanna rock with Jennie. Keep your hair down, nails on Jennie. Jennie, Jennie, think I really like Jennie. Haters that I really like Jennie. They can never ever be Jennie, Jennie. But have you ever met?
เสียงไม่ดี จบ ไปดูบอลไหมไม่ได้ไปค่ะ อารมณ์ดีค่ะของถามได้นะจะไปตอน4 ทุ่ม เจ็บคอมาก ไม่ตอบเรื่องความรักนะคะ เขาบอกว่าซื้อของก็ซื้อหมด ความรักไม่ตอบ ถามไปมันก็ไม่ได้คำตอบทุกคนไม่ต้องถามหรอกถ้ามันได้คำตอบได้นานแล้ว ไม่ต้องถามแล้วถามเรื่องอื่น พี่เมย์หยุดนะคะเพราะว่าคุณแม่พี่เมย์ป่วยพี่เมย์ก็เลยลาไปดูคุณแม่ก็เลยอยู่กับแนนนะคะ ไปดูคอนเสิร์ต GOT7 ไหม คิดว่าจะไป หาเพื่อนอยู่ แต่แน่ๆคือไปดูแบ็คพิงค์แน่ๆที่เกาหลีค่ะวันที่5-6 July วันที่5-6 กรกฎาคมค่ะ จะไปเกาหลีไปดูแบ็คพิงค์ค่ะ ไปแน่ๆ สิ่งนี้ละแนน ยกไหวไหม หรือค่อยยกหรือยังไงจะยกไปเลย สงกรานต์ที่ผ่านมาไปเล่นน้ำที่ไหน ก็คือยังไงของก็จะเก็บเมาส์ก็จะเมาส์ สงกรานต์ใช่ไหมก็คือ สงกรานต์อ่ะหนูไปเชียร์ไอดอลลีกกับพี่เอวาใช่ปะคะแล้วก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำอุ๊ยไหวหรอ แข็งแรงมากนะ ระวัง แป๊บนึงนะช่วยว้ายช่วยแนนยกก่อน ว้าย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  โอเค มาต่อสงกรานต์ใช่ไหมก็คือ เบสอะไปเบสไปเชียร์บอล ไอดอลลีกใช่ไหมคะกับพี่เอวาแล้วก็เลยชวนกันตั้งแต่ตอนนั้นว่าเออเดี๋ยวสงกรานต์เราไปเล่นน้ำด้วยกันวันที่13ก็เลยเล่นน้ำกับพี่เอวาค่ะแล้วก็บังเอิญเบสอะไปคือเบสอะตั้งใจจะไปเล่นน้ำที่ขอนแก่นอยู่แล้วเพราะว่าปกติไปเล่นน้ำที่ขอนแก่น แล้วบังเอิญก่อนสงกรานต์เบสไปกินโอมากาเสะกับพี่เบิ้ลแล้วพี่เบิ้ลบอกว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่ ขอนแก่นพอดีวันที่14เบสก็เลยแบบเออเดี๋ยววันที่13เล่นกับพี่เอวาแล้ว14ก็ไปเล่นกับพี่เบิ้ลดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกวันที่15จะอยู่ต่อ แต่ก็ไม่ได้อยู่ต่อก็เลยแบบกลับมาไม่ไหว ทุกคนไม่สบายเนี่ย แล้วก็16ก็คือนัดพี่นนท์อินทนนท์ไว้อยู่แล้ว <laughs> ถ้าใครตามจะรู้ว่าทุกๆวันที่16อ่ะเบสจะไปเล่นน้ำกับพี่นนท์ ก็เลยเล่นยาวเลยค่ะ แล้วก็ป่วยอยู่เนี่ย หนาวว่าหนาวไหมเวลาไปเล่นน้ำมาหนาวเนาะ ไม่ได้แวะไปหาผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ไปเลยแต่นางส่งข้อความมาอยู่นะแต่แบบคือไม่รู้ว่าจะวาร์ปไปยังไงเพราะว่าตอนที่อยู่ขอนแก่นก็คือไปถึงใช่ปะแล้วโรงแรมเบสอยู่ใกล้ถนนข้าวเหนียว ก็เลยแบบ ถนนข้าวเหนียวก็คืออยู่กับพี่เบิ้ลแล้วก็เลยแบบถ้าจะไปหาผู้ใหญ่บ้านไปยังไงดีเอ๊ะ เนี้ยเพราะว่าไม่มีรถด้วยเพราะกับอยู่กับพี่เบิ้ลก็คือเดิน เดินเล่นน้ำกัน ก็เลยไม่ได้ไปเลยค่ะ ได้คุยกับบิ๊กบ้างไหม <coughs> คุยค่ะ นางบอกว่านางเปิดร้านแล้วนี่ ใช่ไหมบาร์โฮสปะ เหมือนนางบอกอยู่ว่าแบบว่างๆให้ไปอะไรเงี้ย คุยค่ะ หนูก็คุยกับทุกคนแหละ <laughs> ถ้าใครทักมาหนูก็คุย คุยได้หมดค่ะชวนได้ค่ะ พี่อู๋จุนก็คุยพี่อู๋จุนน่ะเปิด ไม่แน่ใจว่าอยู่ตลาดต้นตาลหรือเปล่า เหมือนพี่อู๋จุนทำเวทีอยู่ตลาดแล้วก็ชวนหนูไปอยู่ แต่คือจุดนั้นน่ะคืออยู่โรงแรมใช่ป่ะแล้วเราอยู่ถนนข้าวเหนียวเราก็ต้องเลือกว่าเราจะไปหาพี่อู๋หรือไปหาผู้ใหญ่บ้านหรือไปหาพี่เบิ้ลอะไรเงี้ยซึ่งพี่เบิ้ลน่ะใกล้สุดเพราะว่า ตรงที่พี่เบิ้ลเล่นคอนเสิร์ตอยู่ถนนข้าวเหนียวพอดี ก็เลยไปหาพี่เบิ้ลค่ะ อ่ะเมาแล้วนะ เมาเยอะแล้วนะ ให้ไป4 ทุ่มใช่ปะเอามาถามมา เจ็บคอ ปกติเบนนอนกี่ทุ่ม แล้วแต่วันอะเที่ยงคืนไหม ดูซีรีส์เกาหลีอะค่ะ ก็ดูทุกวันนะซีรีส์เกาหลีอะอยู่บ้านก็ ออกกำลังตื่นมาออกกำลังกายกินข้าว แล้วก็คุยกับแม่ ก็ต้องคุยกับแม่เพราะว่าต้องคุยเรื่องงาน แต่ละวันเพราะว่าแม่รับงานใช่ปะแม่ก็จะมาบอกเราว่า เออวันนี้มีงานอะไรอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกับแม่เสร็จ ก็คิดงานนะ มีเดี๋ยวจะมีถ่ายคลิป ลองเขาเรียกว่าล็อกวันเรียบร้อยแล้ว ก็คิดงานทำอะไร ไม่ทำอะไรแล้วนะก็ดูซีรีส์ วันวันหนึ่งของหนูก็ประมาณนั้น อ่านไม่ทันแล้วเนี่ยคิวเททำไมคะคิวเทหนูคุยกับคิวเทอยู่ คือหนูตอนไอ้วันเล่นน้ำอะคิวเทเล่นวันที่14ใช่ปะแล้วเขาพี่เบียร์ใบหยกอะชวนหนูอยู่ว่าวันที่13อะมีพี่นิกกี้กับพี่แจ็คแล้ววันที่14อะมีคิวเท แต่หนูว่านัดกับพี่เอวาไว้แล้ววันที่13ก็เลยไปกับพี่เอวาแล้ววันที่14ก็ดันนัดกับพี่เบิ้ลไว้แล้วก็เลยแบบ ไม่ได้ไปกับคิวเทเลยค่ะคือเหมือนกับว่าถ้าหนูนัดใครก่อนหนูก็จะไปกับคนนั้นอะ เออคือไม่ค่อยแบบไม่ได้เบี้ยวนัดไง เออนึง อย่าถามเยอะก็ถามเยอะได้แต่ว่าค่อยๆตอบนะไป ตอนนี้อยากสตาร์เบสไว้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดว้า เจนนี่ละ อยากให้ถ่ายคลิปกับคิวเทจะได้ถ่ายไหมอะ นัดแล้ววันก่อนก็นัดกันประมาณวันที่4แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีก นัดจนแบบขี้เกียจนัดอะ ไม่ได้ถ่ายสักที รอเก็บอันนี้เหรอ พรุ่งนี้หยุดเหรอ เก็บพรุ่งนี้ก็ได้ปะ นอนดึกเหรอปกตินอนดึกเหรอ กลัวแม่บ้านรอนาน โอ๊ตไปไหน โอ๊ตทำงานบริษัทหนูไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อบริษัทอะไรอะแต่ว่ารู้ว่าทำงานอยู่ ที่ไหนแต่ว่าไม่รู้ว่า ชื่ออะ ถ่ายคลิปกับพี่ทอย วันนั้นอะไปเล่นน้ำกับพี่นนท์อินทนนท์แล้วก็เจอพี่ทอย อะไรก็ไม่รู้พี่ทอยอะ พาหนูเดินแล้วคือแบบ รูทอะก็คือมันแน่นมากแล้วแบบ <sighs> กว่าจะเดินไปไหนมาไหนได้กว่าจะเดินไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ไปทักคนนู้นคนนี้ได้หูอย่างแน่นอะจนบอกพี่ทอยว่าเราไม่ต้องเดินไปทักใครก็ได้นะเราอยู่โต๊ะเราก็ได้ไม่เป็นไรหรอก มันเดินยากมากรูทอะมันแน่นมาก ยังถ่ายละครอยู่ไหมคะยังไม่ได้ถ่ายละครเลยค่ะ Enjoy ชีวิตใช้ชีวิตสุดๆไป เกาหลี จริงๆมีคนชวนไปสวิตด้วยมีใครอยู่สวิตไหมคะสวิตเซอร์แลนด์ เดือนกรกฎาคม ว่าจะไปอ่ะถ้าว่างก็ไปนะเนี่ย ดูก่อนว่ามีงานไหม เบียร์น่ารักขอบคุณค่ะ เบียร์กับพี่ทอยน่ารักขอบคุณค่ะใครชวน พี่แพรค่ะ พี่แพรเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักมานานแล้ว ผู้หญิง แหมไม่ต้องกลัวหรอกถ้าผู้ชายชวนก็ไม่พูดหรอก <laughs> มาสิสวิตเดี๋ยวไปหาจริงปะ จะไปสวิตพี่แพรบอกวันนี้เท่าไหร่วะ ประมาณ20ประมาณเนี้ย20กรกฎาคมแต่ดูก่อนนะ ถ้าเกิดไม่มีงานอะไปแน่ๆแต่ถ้ามีงานก็ต้องทำงาน อยากให้โบ๊ทไลฟ์คู่ไข่มุกได้ ยังขายซีล่าอยู่ไหม คือหนูก็ขายนะถ้ามีของแต่ตอนนี้ไม่มีของค่ะคือเหมือนหมดแล้วอะ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปคุยว่าแบบจะผลิตต่อไหมหรืออะไรอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้คุยเลยอะไม่ได้คุยกับใครเลย เดี๋ยวลองถามให้นะคะถ้าแบบ ได้คุย พอสดชื่นกินน้ำร้อนนะ อีก10 นาทีเร็วรีบถามจะได้ไปอาบน้ำนอน ไม่อาบน้ำดูซีรีส์ เราน่าจะมีโต๊ะ <laughs> กินดีค่ะขายเถอะซีล่าใช่ไหมเดี๋ยวถามให้นะคะเพราะว่าพี่หน่อยเป็นคนทำพี่หน่อยกับพี่เอเป็นคนทำเดี๋ยวถามให้นะ จะแต่งงานเมื่อไหร่คะเนี่ย ห้ามถามเรื่องความรัก ถามเรื่องอื่นได้หมดเลยห้ามถามเรื่องความรัก ละครจะเล่นกับใครไม่รู้ค่ะ หนูจะรู้ได้ไงต้องรอคุยก่อนสิ พี่เบสชื่อจริงชื่ออะไร รักวนีคำสิงค่ะ กินอะไรคะ กินน้ำเปล่าเนี่ยแหละ น้ำเปล่าเลยอุ้ยอุ้ยร้อนมือ โง่ปะ อ่า เห็นไหมล่ะ เธอ มือพองเลย ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร ไม่อ่านของหนู อ่านค่ะเจ็บคอเหรอใช่ค่ะไม่สบาย ต้องรีบหายอ่ะต้องร้องเพลงอ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้อ่ะ มัน มันมี มันมี งานอีเวนต์เราต้องปกติเบสไปอีเวนต์เบสร้องสดไงเบสก็เลยแบบ ต้องกินให้หายอะจะได้ร้องได้ ก็ไม่อยากแบบ ไม่ร้องสด เดี๋ยวแฟนคลับแบบ แหม ใช่ไหม รู้นะในด้อมอ่ะ แหม แหม อย่างนี้ ชอบพี่เบสเล่นละครมากจริงเหรอ มันเป็นยังไงอ่ะอีเวนต์วันไหน แต่เขายังไม่ได้ลง <coughs> ยังไม่ได้ลงโปสเตอร์ แต่บอกไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเขาก็ลงแหละพรุ่งเนี้ย กินมะขามป้อม